ซีเซอรเดียคาพูดอะไรกมาแล้วกดกดหัวใจใยพยานฟินแรกเนะพี่นอนตอนนี้อยู่เครื่องบินกำลังสิบไปเน่เมีย่ยงหนอกเมีย่ยงหน้าพี่น้องสิบไป S <S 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 สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วกดหัวจุยให้หน่อย ก็มีกันออกพี่น้องเดินทางประมาณเดินทางประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่านะครับบินสี่ชั่วโมงกว่าบินสี่ชั่วโมงกว่าพี่น้องบินสี่ชั่วโมงกว่าบันเนียนไปถึงุ่นประมหโมงแรงหงมงแรงบางกระเจา

曼谷到上海的飞行时间大约需要三小时三十分钟。现在飞机开始滑行，请您系好安全带，收起小桌板，调整椅背，打开遮光板，取下耳机，并确认您的手机关闭或处于飞行模式。您搭乘的航班具备空中 WiFi 服务，欢迎体验。同时，全程禁止使用充电宝或锂电池充电源为电子设备充电，并确保充电宝电源处于关闭状态。 在行李架或随身行李内的装有锂电池的电子设备，请妥善安置并关闭电源。如果你的电子设备滑落到座椅内，请联系乘务员协助寻找，不要自行丢座椅，以免设备损坏。飞行全程中禁止吸烟，包括电子烟及同类产品。为防止意外烟雾，请您全程系好安全带。 在飞机到达巡航高度前，机上洗手间将停止使用。感谢您一直以来对天河联盟成员中国东方航空的大力支持，祝您旅途愉快。Pino，คอยบ้าซงคาวคอยสุดเดือดท่ากับด้วยพี่น้องเครื่องคืนแล้วเดี๋ยวหอนหอนประเทศจีนคอยโทรหาไมเดอร์ยีไลสวดไมเดอร์พี่น้องโทรหาป่ะเน๊ง เดี <y> ๋ยวถึงประเทศเดี๋ยวถึงปเทศจีนนะผมโทรหาใหม่นะครับเดี๋ยวถึงจีนอีก4ีหชั่วโมงผมโทรหาใหม่นะครับ electric dressing please properly placed on the power. If your electric dressing is very convenient, please contact us.